เจ้าจำประตูหัวได้อยู่บ่
ดูโหใส
ประตูเฮือนลุงอ่ะ
โอ้ยอันนั้นมันบ่เกี่ยวกับกัน มันบ่เกี่ยวกับกันอันนั้น สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอกนะคะ
เอาเก้าอี้มาบอก มา
เฮ้อ
เอาเก้าอี้มาเอาภาพเดี๋ยว
เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้มาบ่ลุง
เอาเก้าอี้มาเอาภาพเดี๋ยว เดินถ่ายเดินจะถ่าย กูได้ภาพมันจะถ่าย
เพิ่นเลยว่าเออภาพนะบ่
เอาเก้าอี้ เอาภาพเนี่ยเอาก่อน
โอ้ เพราะว่าถือแล้วสีขาว สีขาวบ่ได้รองพื้นอันนี้
แม้สีขาวเนี่ยสีผสมมาแล้ว
สีขาวมันก็จ้าง
สีรองพื้นจะเป็นสีขาวสีรองพื้น
บ่
สีรองพื้นภายใน
เออ สีรองพื้นภายใน
อืม ที่สีแท้มันจับ
โอ้
สีแท้มันจะอยู่ได้นานจะกลืน สีนี้เป็นตัวจับกำแพงจับปูนเก่าปูนใหม่ สีรองพื้นจะมีสองแบบ สีรองพื้นแบบ
อืม
พื้นปูนใหม่กับพื้นปูนเก่า
อ๋อ
อืม จะมักใส่ลายอยู่บ่
หืม
จะมักใส่ลายมั้ย
มักใส่ลายเฮ็ดลายบ่
ใส่ลาย
ใส่ลาย
อืม
อืม
มักใส่ลายอยู่บ่
อืม
เนี่ยใส่ลายป้ายสีมัน
อันนี้ละบ่ใส่ลายป้ายสีบ่นี่ละโอ
เออนี่ป้ายสี
้ อันนี้ละน้องอ้าวคลิปค่อยนี่ละใส่ลายป้ายสีนะ คลิปมนโอมได้สักคลิปแล้วมันนี่ลงอยู่บ่
จ้าเราอยู่กันตอนนี้คลิปอยู่
ว่า
จะเห็นบ่
นี่เด้เอาอยู่บ่เด้คลิปเจ้าเอามาถ่ายอยู่บ่
ที่บอกถ่ายแล้วว่าท่านจะมีเวลาเห็น
ยังไม่ได้เวลาเอ็ด ถ่ายแล้วเนาะทาสีนี่
ถ่ายแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาตัด
บ่
มีเคล็ดลับอะไรมั้งทาสีเนี่ย ชาวบ้าน
ไม่มีไม่ทาไม่เป็น
ฮะ
ทาเป็นไหม
ไม่
ไม่เป็นเนาะ
ไม่ได้เป็นช่างสี
ไม่ได้เป็นช่างสี เขาไม่รู้ช่างสี
แต่ชอบใส่ร้ายป้ายสีใช่ไหม
อืม
ชอบใส่ลายป้ายสี
เพราะว่าไม่ได้ บอกว่า
ไม่ได้เมาทำสีเนาะ เมาแบบเมาเสือสะอะไรนะปูกระเบื้อง ติด ติดฝ้าใช่ไหมตาอ่อนนะ
หึ
แกตาอ่อนตาอ่อนจะทำติดฝ้าบ่
โทรศัพท์
ติดฝ้าลุงตาอ่อนนะติดฝ้าปูกระเบื้องแบบนี้ฮะ
โทรศัพท์บ่ โทรศัพท์ใครบ่
โทรศัพท์ลุงอยู่ไหนวะ
ใช่ป่ะ
ใช่
เสียงโทรศัพท์
บ่เมื่อไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์แล้ว ลูกซ่าเจ้าว่ามีเฮอเหิงไปรับลูกแล้วก็ไปส่งได้
อืมส่งทีเลยเนาะ
จะไปส่งลูกอืมป้าแตนบอกว่ามีเหิงเด้อมีขาม เอิญมาซื้อนะ
ทากี่รอบมันถึงจะขึ้นเงา
หืม
ทากี่รอบถึงจะขึ้นเงา
อันนี้มันสีภายในมันต้องเป็นสีแท้อันนี้มันเป็น
อันนี้อันนี้อันนี้สีอะไรนะลุงสีรอพื้น
อ่าหายไปแล้วใช่ไหมน่ะ ของแปลกเห็นเปล่า
หายไปแล้วบ่
หายไปแล้วนั่นน่ะเห็นไหม สีน้ำตาลแล้วบอกของแปลก
ฮะ
เออถูก
ยัง
นี่แม่ไอ้แปลงเขาเขาไม่ให้เราแม่นว่าดันท่านอยู่ผนังอ่ะ
ยัง
นี่เหรอท่านแม่
ใช่
ท่านแปลงอยู่อัน
อันนี้บ่
เออกระบะอันกระบะไอ้หันเทกระเท เทสีใส่
โอ้ย กันว่าอยากเฮ็ดนะก็ยันเขาเขาได้ม่านอีกแล้วนะ
ก็เอาทั้งสีเป็นเหลืองพวกนี้
กันย่านบ่ได้ย่านบ่เป็น
สีนะพ่อแม่ อันนั้นท่านไหนผสมเนี่ยท่านไหนผสมน้ำเนี่ย
โอ้
อันนั้นท่านผสมน้ำเนี่ย
สีทนได้
ผสมน้ำเนี่ย
ฮะ เพนเลยว่าสี
ไปถึงไปที่นั่นแล้ว อันนี้ท่านผสมน้ำ อันนี้ท่านได้ผสมน้ำเนี่ยยังแข็งๆอยู่เนี่ย
เออกันเอาอันนั้นมามาเฮาง่อยพะลุงง่อยให้มันไปเอาอันนั้นลง
เอาไม่ว่าอย่างเขา
จริงว่ายังไม่ตั้งไว้เจ้า
บ่ละแม่น
เอานี่เอาเนี่ย ประเทศอะไรเด้อ
อืม
ไปท่าเด้อ
โอ้ยเนี่ยกันเฮ็ดเขาเขาสิมากแล้วนะกันเฮ็ดนั่น
โอ้ยท่าขาสีร่องพื้นเขาอยากจะท่าท่าปลา
อืม
แต่ซ้ำมากลา
บ่
อันนั้นรอบสองได้ป่ะน่ะ ท่าอะไรรอบ
แต่กิ้งอ่ะเบิร์ดจะซื้อในกิ้งอ่ะไม่แห้งด้วยนี่
โอ้
อ่ะเบิ่งดูเบิ่งดูป้าไทยบ้านเขาจะเฮ็ดลองเบิ่งมันละ
ฮะ
มีสีอยู่แต่ท่าสีครับ
เป็นอยู่บ่ มันสิเป็นอยู่บ่นั่นน่ะ
โอ้ย
ถ้าสีทับนะ
ตาหลายมีปัญหาเลยนี่
นี่เนาะ
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ย
ยัง
ถ้าซ้ำเลิ
ผสมมาหลายยังสนะ
ถ้าซ้ำเลิ
ผสมมาจนเบิดเนี่ยหัวหน้าแต่เบิดเตียวแล้ว เบิดแล้วเมื่อกี้
ฮะ
เทอีกแล้ว
เอา
มาลง
ป้าดิพระท่าบ่ป้านะ
อ่ามาซอยมาสอนมาสอนมันมืดสอนแม่แล้วด้วย
จุ่มลงไป
เฮ็ดจุ่มแล้ว
เอาเอาเนี่ย
จุ่มแล้วนี่ก็จุ่มแล้วนี่
แล้วแล้วแล้วรอบแล้ว
ก็จุ่มแล้วนี่ก็จุ่มแล้วอ่านี่ก็จุ่มแล้วอ้าวอ้าวอ้าวเฮ็ดแบบเลิกแบบนี้
สอนแม่แล้วด้วย
จุ่มให้มันเบิดก่อนนะ
กัดจุ่มเบิด
เออกิ้งไปกิ้งไป พอแล้วก็กิ้งอีกรอบนึงกิ้งอีกกิ้งกิ้งก่อนให้มัน
เออ
บอกว่าว่าอะไรกิ้งกันเท่ากิ้งข้างล่างนี่นี่นี่เขาจะเห็นสิ เขาจะกิ้งอ่ะ กิ้งขึ้นแล้วก็มากิ้งอีกกิ้งอีกเออ
โอ้โอ้โอ้อันนี้
เออกิ้งลงไปแล้วกิ้งคือมากิ้งข้างเทิง
ที่ไปสอนแล้วอย่าง
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือมากิ้ง
ลูกที่สอนเฮ็ดได้น่ะ
โอ
เนี่ยเนี่ย้
เอาขึ้นมาทางเทิงอีก
กิ้ง เออมันค่อยถือประโยชน์
โอ้แบบนี้บ่
เออเราก็คือเป็นท่าเลยป่ะนี่
ถ้าสิเลิกบ่นี่
ท่านี่แถวนี่แถวนี่แถวนี่
ใส่ได้เนาะ
ลูกที่สอนเฮ็ดนั่นเนี่ย สอนเฮ็ดแล้วกลางเสือแล้ว
ฮะ
อันนี้
สอนยากสอนเย็น
เออ
เนี่ยเสือเย็น
ซื้อคลิปสอนยากครับ
กิ่งยาวๆนี่เป็นหยัง
กะลิงไปซ้ำเลย
กิ่งที่สุดใหม่นะเอาไปกิ่งยังสายไฟมันนี่
โอ้ยแต่แต่กันเคย อ้าวก็ไม่ได้เคยเอ็นโน เอ็นวันนี้บอก เอ็นวันนี้บอก
เออ
เออกะลิงคือบ่วันนี้
อย่าตูดเด้ตูดมันเป็นห้วย
บ่สิ โอ้ยน้องเอ้ย
เออนั่นน่ะน่ะหันมาทางซ้ายมือน่ะนะ เห็นบ่นั่นน่ะซ้ายมือกูน่ะ
สายมือสิเลยอี
แล้วมีแม่เสือได้ไหมไอ้ทันไอ้ที่น่ะ
นะ ลูกมาแล้วบ่ เอาไปส่งไสบัดนี้
เขาอยากจะไปนอนเพื่อนหมู
บ่ มันจะที่หามเนาะ
ไป
อุ้ยปากจังว่ะ
ปลาใสมาท่านไหนไปมาท่านไหนไปถ้าผีมาเรียกมาให้ไป
เอาเอา เอาได้
โอ้ย
ยกใส่ตาด้วย
เอากัน เอากันเมื่อน้ำเพอ
ยกใส่ตาก่อนกิ้งมันไปไกลๆตาได้ไหมโอ้ย
เอา เอากันเมื่อน้ำเพอเอา
เมื่อน้ำไผ่ก็ได้
ถอยหลังนะแม่มันไโยนใส่ตาแล้ว
อืมเนาะไอ้เด้อเด้เนาะ
กิ่งรับไปรับมาแน่กิ่งไงมันเป็นลูกล่อมันน่ะกิ่งไงมันกิ่งไงมันลบให้มันเกลื่อนเหรอใช่ปะ
ฮะ
เออนั่นน่ะให้เบาๆนั่นเออนั่นน่ะลบไปลบมาอย่าให้มันมีรอย รอยต่อของแปรงมันต้องยกแปรงขึ้นถูกกลับไปกลับมาน่ะน้ำ ไอ
เฮ็ดได้นี่บ่
เออสีมันจะค่อยๆนั่นแหละเพราะตัวนี้ตัวรอยต่อมันเนี่ย
ย่างมาอย่างนี้ไม่ยาว
นี่นะคะ
รอยต่อตัวนี้
ดัดไม้แก่ดัดยากดัดไม้
ย่างไม่ยาวไหม
ย่างให้หยังผู้ใหม่เงาอยู่กันเลย
อ่อนดัดง่ายนะคะ
ที่เหยียบกระมังน่ะ
พระเจ้าโยกเอาอะนะ
เอากระเทยกระเทยเธอเล่น แต่ก็ไม่อยู่จักเนาะโอ้ย
จะท่ายแล้วเด้อแถวเจ้าเด้อ
อาปากใช่พ่อมอาปาก
เงยขึ้นไปอ้าปากครับสีพร้อมเออ
อา อาปากอาปาก อาปากอา อาปากพ่อม
โอ้ยหน่อย
เงยขึ้นไปอ้าปากครับสีพร้อม
อาปากอาปาก
อืม
อาปากเร็ว
แอนเนาะ
เห็นว่า
อาเด้อเนาะ
ไม่สั่นละทุกทีตอนอยากตอนเย็น มัน
ได้ซื้อคลิปแล้วสอนยากสอนเย็นเด้อ เออ
อันนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นล่ออยู่เดกาเนี่ยนะเดอปุ
ไปจุ่มสามรอบแล้วแล้วจุ่มรอบเดียวท่าได้แล้วอยู่
แล้วมันก็แห้ง
จะกิ่งไปกิ่งมาเดี๋ยวมันก็หาย
บ่ อืม
กลับไปกลับมา เนี่ยกิ่งไม่ข่อยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ย เห็นปะเนี่ย กิ่งกลับไปกลับมากันสิหายห้อยขนาด
อืม
อืมเข้ามาแป๊บเดียวได้ที่เลย
อืมน้ำยาตะแปะ
น้ำยาเลยมายา
อืม
เจ้าเบิ้งเป็นตาไปรอดเจ้าเบิ้งเป็นตาไปรอด
อืมนั่นละ
อ้าย
โอ้
หวานเจี๊ยบ
มาดาม
นี่เวลากิ่งมึง
ไม่ยกซอยกันเด้อ
กิ่งอย่าให้มันอย่าให้มันอย่าให้มันเห็นเป็นห้อย
ยกเบียง ยกเบียงมาทั้งหมด
แล้วก็กิ่งแล้ว มัน ที่สีมันหายมันรอยต่อเลย
เดี๋ยวไป
อืม
นี่ค่ะมือก็ทำไฟนะคะลุงก็ทาสีนะคะ
ค่อยๆลงมือ มือ
ส่วนป้าไทยบ้านก็ถ่ายคลิปให้ย่าด้วยนะคะ
ถ้าทาสีแบบ มือ เบาๆหน่อยมันจะเนียนทาสี
อืม
เราสิหนีจะปล่อยให้เราเฮ็ดห้วย
มันมีสายไฟเนี่ยป้ายไปเลยมันไม่เห็นไหมดอก
เออ
มันบ่มาให้ถึงสายไฟมัน
เอาเลยนี่นี่กิ้งไปเลยมันกิ้งโลด
มีรถของไป
เอา มีไฟอยู่บ่ หมด
มีไฟเด้อ
ไฟดอกใบไม้แห้งอยู่
เอาสวิตช์เอาสวิตช์ไฟลงเลยพี่
ไฟดอกไม้แห้งอยู่ไม้น้ำเจ้าแห้งอยู่มันบ่มาดอกไฟน่ะ
พี่เชษ
ฮะ
สวิตช์ไฟแม่เสากลางอ่ะมันเปิดยนหนึ่งน่ะ
เอ้ย
นี่ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ปีนได้ปีนได้ ประเทศเกเรอยู่เป็นยางยายาชีกับสิว่าได้หัน
มาสิว่ายจะขึ้นน้ำแล้วแท้มองเดียวเด้
ของแปลงหยัง
นั่นดิหม่องของแปลก
มองของแปลกเลย
อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ไปท่าสีทับสองรอบตัวหัน
เออ
บอ
สองรอบตัวหัน
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
เออ
อืม
ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครอยากเหมือนเลยตัว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากดูให้ถึง
เออ
ห้านาที
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
ด้วยนะค
เลย
แล้วไม่มีใครอยากเหมือน
ะสวัสดีค่ะ
เออ